สภาพเดิมๆเพิ่มเติมยังไม่มีเจ้าของนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องวีไออีกแล้วนะคะ พาคันนี้นะคะ คันที่ยังไม่มีเจ้าของและตามหาเจ้าของอยู่นะคะสำหรับคันนี้ Chevrolet Colorado นะคะพี่ขา สองจุดห้า เอ็น ที นะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่เพียง แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ใครสนใจมาดูรีวิวกับเราก่อนนะคะ คันนี้นะคะรีวิวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ดันโลโก้เชฟโรเล็กด้วยนะคะ ไฟหน้านะจ๊ะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ พี่ขาคันนี้แต่งจริงๆรถยังเดิมๆ สภาพยังสวยงามอยู่นะคะ และมาดูกันที่ล้อนะ ล้อของเราเป็นล้ออัลลอยนะคะพี่ขาแล้วก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ร้านเราเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะจ๊ะทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ส่วนไฟ โทษทีค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ มีกันสาดมาให้แล้วด้วย แล้วก็มี ด้ามจับนะ มี กันรอยเล็บนิ้วมือ เออ นะคะ แล้วก็มีฝาถังน้ำมันเป็นคาร์บอนนะจ๊ะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่แบบนี้เลยนะคะ สวยๆ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีโคโลราโดติดมาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเชฟโรเล็กเออสวยๆ แบบนี้มีบันไดขึ้นท้ายให้ด้วย และยังติดกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบกล้องหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างใน คันนี้นะคะเป็นแคปเปิด ได้อะ smart cab นะคะพี่ขาเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูข้างในนะจ๊ะ คันนี้เป็นเบาะ ผ้า คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะพี่ขาเดี๋ยวเราจะเปิด เปิด เปิดให้ดูหน้าจอ หน้าจอของรถใหญ่มากนะคะ เป็น อัน Android นะ Android นะคะ แล้วก็มีระบบการ นำทางวิทยุเชื่อมต่อบลูทงบลูทูธได้นะคะ ดูยูทง YouTube ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครชื่นชอบนะ อยากจะได้คันนี้ต้องมาจับมาจองแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องเครื่อง เออห้องเครื่องของเรายังใหม่เอี่ยมดูแลความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวในเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เม็ดองเม็ดอาร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิม เดิมๆเหมือนที่น้องได้พูดนะคะว่าเดิมๆนะคะ เราไม่มีการตบการแต่งอะไรให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน นี่ใครที่ชื่นชอบรถสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการตกแต่งอะไรมาให้เลยนะคะ ก็จับมาจับมาจองกำจองมาจับกับน้องอุ้ยอ้ายได้นะคะ และเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ พี่ขาไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์ฟรี หนึ่ง ปี มูลค่า สองหมื่น บาทนะคะ เดินทางไปต่างจังหวัดรถยางแตกยางรั่วนะคะ โทรหาเราได้ หรือลืมกุญแจไว้ในรถนะคะ กุญแจรถหายนะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ พี่ขา และที่สำคัญ ร้านของเรานะคะมี สอง สาขานะจ๊ะ มีที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี และอีกหนึ่งสาขานะคะอยู่ที่อรัญสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือนะคะพี่คะ ก่อนจะจากกันไปนะยางยางของเราย้ำอีกทีนึงนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้ง สี่ เส้นนะคะพี่คะติดกล้องหน้าฟรีเมื่อจองรถผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ใครสนใจโทรมาได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม หก ห้า หก ห้า นะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอุ้ยอายด้วยนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้น้องอ้ายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ได้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย